สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เราจะมาเริ่มตัดการ์ดกันแล้วนะครับ การ์ดของวง BNK48 ก็เรียกว่าเป็นการ์ดชุดแรกที่ออกมานะครับ ใช้ชื่อชุดว่า Premium Card Collection Volume 1 แปลว่าเดี๋ยวอาจจะมี Volume 2 ตามมา ผมก็ไปซื้อมาที่เขาจัดงานเมื่อวานนี้นะครับ ที่ห้างมาบุญครอง แล้วก็ผมเนี่ยเก็บไว้ 3 กล่อง ที่เหลือก็ส่งให้กับสมาชิกที่ฝากซื้อไปหมดแล้วนะครับ ผมจะเปิดวันนี้แค่กล่องเดียวพอนะครับ ดูว่าได้อะไรบ้าง จะเปิดแบบเร็วๆนะครับ เลือก ผมขอกล่องนี้หมายเลข9เก็บแต่น้ำหนึ่งนะครับ คนเดียว การ์ดชุดนี้นะครับ มันก็จะมี ส่วนประกอบดังนี้นะครับ ก็มี base card ทั้งหมด 306 แบบ มีการ์ด rare 102 แบบ มี super rare ultra rare แล้วก็ที่เด็ดก็คือ Ultimate Rare ที่เป็นลายเซ็นแท้ๆนะครับ ข่าวว่ามีให้เคสละ 1 ใบเท่านั้นก็คือ 12 กล่องมีแค่ใบเดียว ดูเขาว่ามันจะมีดวงหรือเปล่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20มันค่อนข้างที่จะเหนียวมาก อ้าว น้องไม้นะครับ จอนอ เดี๋ยวผมปิดไฟแป๊บหนึ่ง อันนี้ VR ได้น้ำหนึ่งแล้ว1ใบ อันนี้ ผมไม่แน่ใจมันเรียกว่าอะไรนะครับ มีริผมแยกใบพิเศษไว้ต่างหากกับน้ำหนึ่งนะครับ ด้านหลังนี่เหมือนกันหมดเลยไม่มีอะไรแตกต่าง มายูเนย น้องไม้ ก่อนแล้วก็ ใบที่สอง อ๋อเท่ากับว่าทุกซองจะมีใบพิเศษให้หนึ่งใบนะครับ Cherprang ใบพิเศษอยู่สุดท้ายหมด แล้วน้องเชอมาอีกแล้ว เนย เข้าใจว่านี่ไม่น่าเรียกว่าใบพิเศษละน่าจะเป็นระดับที่เขาเรียกว่า rare card ถ้าจำไม่ผิดนะ ออกมาทุกซองแบบนี้ไม่น่าจะเป็นใบพิเศษละ ข้างหลังนี่ไม่เหมือนใบแรกๆแล้ว โมบาย ผมยังแยกไม่ออกนะว่ามันคืออะไร ระหว่างสองใบนี้ว่าแตกต่างกันตรงไหนอย่างไร ข้างหลังก็ไม่มีบอกรายละเอียดด้วย ได้ปัน เจนสตางค์มิโอริจิบ จีจี้ น้ำหนึ่งอีกแล้ว แบมบู พาขวัญน้องไม้แล้วก็เจน ออนยังไม่ออกสักใบเลย <coughs> Sorry Music มินมิน Cherprang อีกแล้ว จอนอตามด้วยออนอ่ะพูดปุ๊บมาปั๊บ ออนมาติดกันเลย ผักขม น้องไม้ พาขวัญ แล้วก็ Cherprang อ้าวบล็อกนี้ค่อนข้างใช้ได้ จิ๊บ ขู่แก้ว น้ำใสอ่ะออนมาติดกันแล้วก็จีจี้ ฉีกตามสัญชาตญาณนะครับของคนเปิดการเยอะๆสมัยก่อน คุณไข่ใบแรก ขมิ้น นาย จิ๊บ และตามด้วยสตางค์ ถ้าทางจะไม่ได้ของดีละ มายู เจน ไม แปลกๆแล้วครับใบนี้ ใบนี้แปลกๆน้องจ๋าอ้าว มันคือใบอะไรเนี่ย แพนด้าใบแรก ขมิ้น ปัน เคส แล้วก็ แบมบู โมบาย มิวสิก แพนด้า จีจี้ แล้วตามด้วยจิ๊บ ไม่แน่ใจว่าคือใบอะไร ลายเซ็นปั๊มเขาว่ากันว่าน่าจะมีกล่องละ1ใบเป็นอย่างน้อยนะครับนะตอนนี้ก็ยังไม่โผล่เลย จอนอ Cherprang อีกแล้ว น้ำใส มิโอริแล้วก็เคส ไม่มีแวบๆฟอนต์ เคส มาอยู่ปันก่อน จะได้ member ให้มันครบนี่ถ้าทางจำไม่ง่ายนะครับบางคนนี่ผมว่ามันยังไม่ได้ออกมาเลยอย่างฟอนต์เนี่ยเพิ่งออกเป็นใบแรกเท่านั้น ใครจะเก็บ complete base ก็ผมว่าน่าจะมีต้อง 3-4 กล่องเป็นอย่างน้อยอะ ไม่มีแบบ มิวนิกซัดจัง คูแก้ว โมบายสตาง มิวสิกมาอยู่แก้วซัดจังมิโอริ เฮ้ยลายเซ็นปั๊มไม่ได้อะ หรือว่าอยู่ซองนี้ สุดท้ายแล้วนะครับ เนย เคสเจนมาลุ้นกันใบนี้เป็นของใคร น่าจะเป็นลายเซ็นปั๊มแล้วนะ ใครเอ่ย ใครเอ่ยใส่หมวกแบบนี้ใคร เอ่ย คุณไข่ ว้าวอ๋อใบนี้สวยนะครับใช้ได้เลย ก็จบไปแล้วนะครับ กล่องหนึ่งได้ใบพิเศษใบนี้แค่ใบเดียว ที่เหลือขอผมไปศึกษาก่อนนะครับไม่รู้ว่าใบไหนมันเรียกว่าอะไรบ้าง แต่เป็นที่น่าสังเกตไหมครับ ว่ากล่องหลังๆเนี่ยไอ้ใบที่แวบๆแบบนี้มันแทบไม่ออกมาเลยอะในขณะที่ตอนแรกๆมันออกแทบ ทุกซองนะครับ ลองนับดูนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ถ้ารวมกับใบคุณไข่ก็คือ13ใบมีอยู่7ซองที่ไม่ได้ใบแวบๆอะซึ่งผมยังไม่รู้ว่าอัตราส่วนมันคืออะไร นะครับเดี๋ยวค่อยไปศึกษาต่อในกล่องที่2และกล่องที่3ซึ่งคาดว่าจะเปิดวันละกล่องนะครับ โอเคได้น้ำหนึ่งมาแค่ 2-3 ใบเองเพราะฉะนั้นการจะเก็บให้มันครบชุดเนี่ยผมว่าไม่ง่าย นะฮะโอเคขอบคุณนะครับ